ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม AFK Journey นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง สายฟรีสายงบน้อยนะครับว่า สำหรับเกมนี้แล้วมันเล่นยังไงหรือว่ามัน เล่นได้ไหมนะครับ ซึ่ง เอ่อจากที่ผมเล่นมา ยี่สิบ วันนะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ผมเล่นอยู่เนี่ยครับ อยู่เซิร์ฟ จี เก้าสิบ นะ ก็ เนี่ยผมไม่เคยเติมสักบาทเลยนะนี่ ซึ่งอันนี้เขาก็เพิ่ง ตีบอสไอหมาป่าตายกันนะครับ ซึ่งผมก็ ครบวันที่ ยี่สิบ พอดีก็นี่เห็นไหม มันจะมีตัวละครแจกฟรีทุกวันนะครับ ทุก ทุกๆของวันที่ ยี่สิบ ไม่ใช่ทุกๆของวันที่ ยี่สิบ ทุกๆ ยี่สิบ วันนะครับ มันก็จะแจกตัว ละครแสงมืด นะครับ อันนี้คือการันตีแน่นอนที่ที่มีแบบว่าเป็นรูป ที่มีหน้าคนก็คืออันนี้คือการันตีแสงมืดแน่นอน แต่เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ ที่ผมใช้ในการ ไต่ ตอนนี้ AFK ผมก็อยู่ที่ด่าน แปดเก้า หก นะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งก็ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ทีมที่ผมใช้นะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีแท้ง แท้งหนึ่ง หรือผมอาจจะใช้ เอ่อ ตัว
ポーションはいるか？
ไอ ตัว
よんほん買えば
โลแวนนะครับเพื่อมาทำการ
いっぽんおまけするよ。
เร่งเกรดให้ใช้ท่าไม่ตายเพื่อจะได้ใช้กับไอ เจ้าตัว คาถาเศษดาวนี้นะครับ หลักๆทีมที่ปั้นผมก็ประมาณนี้นะ ซึ่ง หรือบางคนอาจจะไปปั้นเซเซียก็ได้นะ เพราะว่าตอนเริ่มแรกมามันก็แจก แต่ว่าผมไม่นี่ไง ผมไปเปิดแล้วได้ เอ่อ ได้ตัวนี้มา ฟอร์เบล ซึ่งเขาเป็นตัว เป็นนักรบนะครับ แต่ว่า สามารถ summon นอน นอนนอนออกมาได้อีกสามตัวนะครับ มันก็ทำให้แบบว่า มีทั้งตัวตีใกล้ตีไกล แล้วก็เหมือนทีมเรามี อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก ตอนนี้ผมก็อยู่ด่าน AFK ด่าน AFK ไอ้ท้าทายเดี่ยวนะ อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบหก ก็ดู เออ ท่านผู้ชมก็ดูเนี่ยว่าพลังมัน ห่างกันขนาดไหน แล้วก็ดูเวล ผมเวลร้อยปั้นไปร้อยแปดสิบแค่สามตัว แต่ว่าผมดันมาจนถึง ไอเนี่ยครับ ก็คือแบบโอ้โหฝืนเล่นมาได้อะ นะฮะ แล้วก็ เอ่อ แนะนำว่าให้ มันจะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ด้วย นี่ อันนี้ก็เป็น ทีมที่ผมมีนะเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ เล่นมา ยี่สิบ วัน พลังก็ประมาณนี้ เนี่ยที่ผมปั้นหลักๆก็คือนี่เลย
うん。
ลิลี่ เมย์
近くに敵はいないね。
อันนี้น้อนเอาไปลงทุกโหมดได้ ก็แนะนำให้ใส่สุด นี่ผมก็ อันนี้ก็เป็นสายฟรีนะ ผมแบบไม่ได้เติมนะ ตั้งแต่เล่นมา ก็เลิศเลอเลิศบวก เลอเลิศบวก ตัวแรกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ตีอาวุธ ถ้าสำหรับคนแบบมีงบจำกัด ก็มีทรัพยากรจำกัด ก็ยังต่ำ ลิลี่ เมย์ก็ควรที่จะบวกสิบนะครับ ถ้าใครใส่สุดก็ไปบวกสิบห้าได้เลย แล้วก็ เนี่ยตัวที่ควรจะปั้นเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ถ้าปลดอาวุธได้ก็โหดนะครับ แล้วก็นี่ ไอทอรานก็ ปลดอาวุธได้ก็โหดเหมือนกัน นี่ตัวนักตัวหลักๆที่เขาใช้ในการแบบ อาจจะลงดันหรือว่า
お
ตีบอสก็คือโอดี้นะครับ
どうもです、ボス。
ผมก็ยังได้แค่เทพนิยายนะ ก็กำลังเก็บเศษเรื่อยๆ เพื่อที่จะปลดเทพนิยายบวกเพื่อเอา อาวุธประจำตัวนะครับ เพราะว่าเขาใช้กันในการตีบอส บอสความฝัน บอสโลก บอสอะไรแบบ ลงด่านก็ได้อะมันโหดมาก นะครับ หลักๆที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ครับ ทีมทีมนี้ทีมนี้เลยนะ แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็สำคัญนะครับในการที่จะเพิ่มพลังให้กับ ทีมเรา เนี่ย ผมแนะนำว่า ให้เราไปเคลียร์ดันนะครับ เคลียร์ดันเก็บกล่องตีมอน แล้วก็มันจะมีพวกที่เป็นรูปมือครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสื่อมซามอะไรอะ เนี่ย เสื่อมซามพวกเนี้ยครับ ให้ทุกคนนะไปหาตี เผื่อต้องต้องตีนะ เพราะว่ามันจะได้ของได้อาวุธที่มันจะแบบว่าเลเวลสูงๆมา นี่ อันนี้เห็นไหม ไอตัวโลกก็คือมันเป็นเผ่าเนี่ย ก็คือ สายโลกก็คือไอพวกไอเป็นรูปคล้ายๆมีดนินจาก็คือ เนี่ยเห็นไหมอุปกรณ์ผมเลเวล เอ่ออะไรเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยครับ ก็เนี่ย หาได้จากกล่องดัน มอนหรือว่าจะตีจากบอสความฝันนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็ เนี่ยถ้าเราตีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราจะได้อาวุธ สองร้อยแปดสิบ ไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ ในการเพิ่มทำทำให้ตัวละครเราแบบว่าดันไปได้สูงๆ ตอนนี้ผมก็เล่นปลดแบบเก็บทุกกล่องทุกไอ้นี่เลยนะ นี่ ผมเก็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ผมก็มาอยู่ถึงแมปล่าสุดอะถึงยอดเขาเศษของ ของไอเนี่ยผมนะ ยอดเขาเศษซากสี่ ซึ่งก็ถือว่า เป็น แมปล่าสุดที่ผมดันมาถึงนะ เพราะว่าตอนนี้ ผมก็ไล่เก็บกล่องหมดแล้วนะ เหลือแค่ไม่กี่ตัว เพราะว่า ไอ้พวกนี้มันเวลสองร้อยเวลมันสองร้อยยี่สิบกว่า ซึ่งเวลมันห่างกันเกินนะ ซึ่งผมไม่ไหว ก็เลยต้อง ทำการเก็บผงม่วงก่อน เพื่อที่จะเอา ไปอัพตัวนะ ซึ่งผมแบบดันจนมาก่อนจน <laughs> ตอนแรกผมดัน ผมเวลร้อยทีมผมมาเวลร้อยหกสิบ ดัน ดันจนมาด่านไอ้ ไอ้ยอดเขาเศษซากสามแล้วทีนี้มันมีไอ้เสื่อมซามไอ้รูปมืออะ แต่ว่ามันให้ค่าเฉลี่ยต้องทีมต้องเวลร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ผมแบบดันขึ้นมาก่อนไงผมแบบตีตีตีแบบฝืนขึ้นมาจนได้อะ ถ้าใครไม่ผ่านจริงๆก็สามารถที่จะเล่นใครจะเล่นชิวๆก็ได้นะเกมเนี่ย ค่อยๆไปก็ได้แต่ว่าผมแบบพยายามไงว่า เราจะดันไปได้ถึงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา ดูกันว่า วันที่ยี่สิบเราจะได้แสงมืดตัวอะไรนะ นี่ มันแจกทุกตัวนะครับ ก็เปิดกันเลย อุ้ย ได้ตัว ใจจริงอยากได้ไลเนียนะ ไม่ก็สกาลิต้าที่เขาใช้กัน
太陽は我が刃、烈火は我が翼。
แต่ผมเห็นตัวนี้ก็ดีนะ เพราะว่า ถ้าคนปั้นโหดๆแบบไปสุดนะสำหรับคนที่มีงบ ก็อาจจะดี แต่ผมไม่มี <laughs> แต่ผมไม่มี ตอนนี้นี่ผมก็ มีแสงมืดสองตัวแล้ว ไลเนียผมก็
均衡完璧。
แลก แลกมาจากร้านค้า เออใช่พวกอุปกรณ์น่ะสามารถไปซื้อได้จากร้านไอ้นี้ได้ด้วยนะ พวกอุปกรณ์น่ะสามารถไปซื้อจากแต่มันแพงมาก ช่วงแรกๆอ่ะคุณอาจจะ ไอ้นี่ตังค์อาจจะเหลือล้น แต่ว่าหลังๆมาตังค์คุณอาจจะไม่พอ เนี่ยถ้าใครแบบรีบอ่ะถ้าใครแบบมีตังค์อ่ะ ก็สามารถซื้อได้เนี่ยผมก็ผมก็ว่าจะมาซื้ออยู่แต่ว่าผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีตังค์ มันเป็นล้านอ่ะหลังๆอ่ะ <laughs> ดูอาวุธดี แต่พวกเนี้ยมันเพิ่ม stat เยอะขึ้นมามากเลยนะ เอาจริงถ้าแบบเราไปหลอมเพิ่มขึ้นทีละห้าเวลห้าเวลอ่ะมันโหหลังๆมาไม่ค่อยคุ้มแล้วนะเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมาก เอาเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยสายไหนที่เราไม่ค่อยเล่นอ่ะเราก็เอาไว้ก่อนเราหาที่ ทีมเราใช้อ่ะเราพยายามหาของที่ทีมเราใช้อ่ะ หรือเราได้ของจากกล่องบอสมาเราก็ดูว่า เราใช้ตัวไหนอะเราจะอันนี้ยังไงนะ อันนี้มันอันนี้มันเวลมันต่ำกว่าที่เรามีก็หลอมไปเลยนะ อันนี้มันต่ำกว่าเนี่ยหลอมได้เลย เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกเนี้ยเป็นกล่องสุ่มแต่ว่าถ้าเป็นกล่องบอสอ่ะ เราตีมาเราจะเลือกได้เลยว่า เราจะเอาอาวุธของสายอะไรนะซึ่ง เราก็เอา เนี่ยสมมติเราเล่นทีมเนี่ยผมก็ดูเลยว่าเออ ตัว damage หลักเราคือมีตัวอะไรก่อน มีตัวอะไรบ้างแล้วก็เอาใส่ให้ตัวนั้นก่อน เพราะว่ามันเป็นกล่องอาวุธเราก็เอาให้ตัว damage ที่เราทำสูงสุดให้ให้ตัวนั้นใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสายฟรี อันนี้ผมก็เล่นมาวันที่ยี่สิบแล้วก็ หากใครชอบคลิปนี้หรือว่า อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ